มาจ้ะกำลังร้อนๆเลยจ้ะพี่น้องจ้ะ วันนี้จะมาผัดกะเพราเป็ดนะคะ เราจะปรุงเครื่องนะจ๊ะพี่น้องใส่น้ำตาลไปนิดหน่อยค่ะ แล้วก็ผงนัวนิดนึง น้ำมันหอย ซีอิ๊วขาว ซีอิ๊วดำโอ้ แล้วก็เหยาะน้ำปลานิดหน่อยจ้ะลุงเดิมไม่ชอบแต่ว่ามันหอมดี แล้วก็ใส่หอมหัวใหญ่ แล้วเราก็คนเลยจ้ะ สุดท้ายก็โรยใบกะเพราจ้ะพี่น้อง ไม่ใช่ใบกะเพราเนาะเป็นใบโหระพา จะได้หอมๆ เสร็จแล้วค่ะ ผัดกะเพราเป็ดนะคะ ให้ลุงเดอจ้ะ เดี๋ยวตักใส่จานเลยนะจ๊ะ เดี๋ยวรอตักใส่จาน จ้ะกำลังร้อนๆเลยจ้ะพี่น้องจ้ะ เผ็ดอยู่ด้วยจ้ะ เพราะว่าใส่ทั้งพริกแห้งแล้วก็พริกสด อู้ นี่แหละจ้ะประมาณนี้